สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขประชานิยม งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่น 4 ตัว 3 5 6 8 เลขชุด 2 ตัว 20 ชุด 30 31 32 34 39 50 51 52 54 59 60 61 62 64 69 80 81 82 84 89 ในงวดวันที่ 16 มีนา เลขเด่น 4 เข้าหลักร้อยหลักสิบบน ชุด 2 ตัว 4 6 เข้า 2 ตัวบน เลข 8 ทิศพิชิตความจนงวดวันที่ 1 เมษายน ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ เคยมีผลงานที่ดีนะครับ แต่มาสัก2งวดหลังนี่ก็ หายไปนะครับ มาดูนะครับว่างวดวันที่ 1 เมษา เลข 8 ทิศ จะกลับมา มีทีเด็ด อย่างเช่นที่ผ่านมา หรือไม่นะครับ ชุด 2 ตัว ของเลข 8 ทิศให้เด่น 2 กับ 3 นะครับ มี 20 30 21 31 24 34 25 35 26 36 27 37 28 38 29 39 นิตยสารลาภลอยงวดวันที่ 1 เมษายน ให้เด่นชุด 2 ตัวบน 4 7 1 7 42 43 44 14 13 12 ชุด 3 ตัว 542 512 ชุด 2 ตัวล่างให้เด่น 60 40 เด่นรอง 61 65 67 47 45 41 ในงวดวันที่ 16 มีนา ชุด 2 ตัวบน 64 ของนิตยสารลาภลอยเข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 46 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง be nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ